สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับ ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์สาขา2นะครับ บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะฮะอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ ลูกค้าที่สนใจรถแทรคเตอร์มือสองนะครับก็เชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์ได้นะครับเรารีวิวเริ่มต้นกับคูโบต้า L3608 นะครับ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าพร้อมด้านหลังเป็นงานโรตารี่นะฮะราคาอยู่ที่ 295,000 บาทนะครับ ถัดมาเป็นคูโบต้า L4508 นะครับ ใบมีดคันบนนะฮะด้านหลังเป็นโรตารี่เหมือนกันนะฮะราคาอยู่ที่ 255,000 บาทนะครับ สภาพเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ไซส์ B นะฮะงานเข้าสวนนะครับ มาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้าด้านหลังเป็นผานพวนนะครับ B2440S รถปี 60 นะครับ ราคาอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับแล้วก็ B2140 นะครับ21 แรงม้านะครับใบมีด ดันหน้านะครับพร้อมด้านหลังเป็นผานบุกเบิกนะครับผาน4จานนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 195,000 บาทนะครับ ถัดมาเป็น M6040 นะครับ SU รถปี 60 นะครับอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าด้านหลังเป็น ผาน3นะครับ ราคาอยู่ที่ 549,000 บาทนะครับ M60 L4018 นะครับเป็นชุดใบมีดเป็นชุดบุ้งกี่เกษตรนะครับ ปากเกษตรนะครับใช้ตักพืชผลทางการเกษตรนะครับ L4018 นะครับ รถปี 60 นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับ ถัดมาเป็นคูโบต้า L4708 นะครับ ใบมีดคันบนด้านหลังเป็นโรตารี่นะครับยางใหม่4เส้นนะครับราคาอยู่ที่ 395,000 บาทนะครับแล้วก็ 4708 เหมือนกันนะครับเป็นตัวใบมีดคันล่างนะครับ ด้านหลังเป็นผานพวนนะฮะราคาอยู่ที่ 395,000 บาทนะครับผม อุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองก็มีนะครับ ถัดมาด้านในนะครับเป็น รถแทรกเตอร์คูโบต้า L4018 นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับราคาตัวนี้อยู่ที่ 455,000 บาท นะครับ L40 คันบนเหมือนกันนะฮะรถปี 61 นะครับใบมีดด้านหน้าคันบนพร้อมโรตารี่นะครับราคาที่ 460,000 บาทนะครับ 4018 นะครับใบมีดคันล่างใหม่นะครับด้านหลังเป็นผันพวนนะครับราคาที่ 435,000 บาท L5018 นะครับ คันนี้ ชั่วโมงใช้งานน้อยมากเลยนะฮะ คันนี้ราคาอยู่ที่575,000นะครับ คันบนคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ ตัวนี้ราคา 555,000 นะครับ คันล่างอีกตัวฮะเป็นรถไล่เหมือนกันนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนพร้อมแถมกาดหน้าด้วยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 545,000 นะครับ ตัวนี้ราคาเท่ากันนะฮะ 545,000 นะครับยางใหม่สีเส้นเลยครับ กับ L5018 นะครับ ถัดมาเป็น 47SP นะครับใบมีดคันบนนะครับด้านหลังเป็นโรตารี่นะครับทั้ง2คันนี้นะครับราคาที่ 449,000 นะครับ 47SP คันล่างนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนหรือโรตารี่ก็ได้นะครับราคาที่ 459,000 นะครับ โรตารี่ฟาร์มเทคนะครับขนาดเมตร80นะครับราคาเต็มอยู่ที่ 58,000 นะครับโปรโมชั่นพิเศษลดอยู่ที่ 2,000 บาท ราคาเต็มอยู่ที่ 56,000 นะครับราคา โปรโมชั่นลด 2,000 บาทเหลืออยู่ที่ 54,000 นะครับ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ ยันมา39แรงม้านะครับรถปี56นะครับใบมีดด้านหน้าใหม่นะครับ ด้านหลังเป็นผานพวนนะครับราคาที่ 265,000 บาท อีกตัวฮะยันมา39แรงนะครับ ใบมีดด้านหน้ายางใหม่4เส้นด้านหลังเป็นผานพวนนะครับปี55นะครับราคาที่ 250,000 บาท36 SP นะครับใบมีดคันล่างนะครับพร้อมผานพวนนะครับ นี่ยางหน้าให้ใหม่เลยครับราคา คันนี้ราคาอยู่ที่ 355,000 นะครับทั้ง2คันเลย36 SP เหมือนกันนะครับอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ L3218 นะครับราคาอยู่ที่ 350,000 บาทนะครับ รถปี60นะครับ L3408 นะครับใบมีดคันล่างนะครับพร้อมผานพวนราคาอยู่ที่ 195,000 นะครับใบมีดใหม่นะ L2605 นะครับ ราคาอยู่ที่ 135,000 นะครับพร้อมผาน5ด้านหลัง นะครับ ถัดมาตัวนี้เป็นงานล่องอ้อยทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ B2140S นะครับโรตารี่80เซนนะครับ 189,000 นะครับ 2440S นะครับโรตารี่85เซนนะครับ อันนี้ราคาที่ 255,000 นะครับทั้ง2คันเลยแล้วก็ B2740S นะครับโรตารี่85เหมือนกันนะครับราคาที่ 265,000 นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นพวก ripper พวกถังยานะครับ ผานพวนผานบุกเบิกนะครับ โทรสอบถามได้อันนี้เครื่อง สางใบอ้อยนะครับเครื่องเจาะหลุมก็มีเครื่องตัดหญ้าก็มีนะครับ ผานขุดมันผานยกล่องมีนะครับ สนใจรถไถมือสองนะครับเชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ทั้งสองสาขาตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับนี้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับสนใจก็สอบถามมาได้นะครับต้องการอุปกรณ์ต่อพ่วงใส่กับรถรุ่นไหนนะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับทั้งสองสาขานะครับโทรนะครับ 0875223883 นะครับ 0953399988 นะครับเข้ามาแวะชมมาทดลองขับรถแทรกเตอร์มือสองนะครับสภาพสวยๆคัดเกรด A นะครับราคาต่อรองได้ทุกคันนะครับส่งฟรีในระยะทาง300กิโลเมตรนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนบ้างนะครับขอติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ